โอ้ยเนี่ยมันยังไงกันฮะ เนี่ยทำไมพานเปิดน้ำแล้วไม่รู้จะปิดมันขี้เกียจปิดนักใช่ไหมไอ้แค่เปิดปิดน้ำเนี่ยฮะมันยากมากเลยเหรอมันยากตรงไหนกับไอ้แค่การเปิดปิดน้ำเนี่ยถ้าขี้เกียจมากเดี๋ยวหัวหน้าเผ่าจะมาพา DIY วาล์วเปิดปิดน้ำอัตโนมัติมันมีวิธีการทำยังไงขั้นต้นเปิดไปอย่างนี้แหละเนี่ยถอดก๊อกออกก่อนหมุนเลยเนี่ยมาดูขั้นต้นมานี่มานี่ขยับมา แล้วทำไมมาถ่ายดีถ่ายก๊อกถ่ายนี้แล้วก็ขยับไปแค่นั้นเองมาขั้นต้นเนี่ยให้เราหาขวดมากับท่อหาท่อเนี่ยมาเสียบไปในขวดอย่างเงี้ยขวดใช่ไหมเสียบไปแบบนี้แล้วก็พันผ้าเทปพันพันพันให้มันแน่นมาต่อไปมากรอกทรายมานี่ ดู ตาดูหูฟังดิใส่ทรายเข้าไปเนี่ยกรอกเข้าไปแค่นี้ก็พอมาต่อไปหลังจากที่กรอกทรายแล้วเนี่ยหาอะไรมาอุดดูให้มันจบดิว่าเขาทำเพื่ออะไรอุดเข้าไปเพื่อไม่ให้อากาศเนี่ยมันเข้ากรอกทรายเสร็จแล้วต่อไปทำยังไงต่อเรียกว่าแคปรัดให้เราเนี่ยเอามาทำการผูกรัดมัดตึงเข้ากับก๊อกหมุนไปปึ้งปึ้งเนี่ยเห็นไหมมันสามารถเปิดอย่างนี้เห็นไหมมันหนักมันเปิดมันหนัก ไปหาข้อต่อมาเสียบปึ้ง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 ได้ยังต่อไปทำยังไงต่อแบบนี้เลยเนี่ยที่เด็ดเลยที่เด็ดเลยที่เด็ดเลยหลักสำคัญอยู่ตรงนี้แรงอากาศในขวดไม่สามารถสู้แรงดันจากน้ำได้มาดูหัวหน้าเผ่าจะทำให้รู้ว่ามันจะมีวิธีการปิดเปิดอัตโนมัติยังไงนะขั้นต้นเสียบเข้าไปก่อนเนี่ยเสียบ เสียบเข้าไป ปึ้ง ปึ้งปึ้งเนี่ยก็ถ่ายดิถ่ายดิ มึงถ่ายดิมึงขอร้อง
เต็มช่องเลย
มึงถ่ายดี
เต็มช่องเลย
ดูเนี่ย
โอ้ย
เอามันอยู่ยัง อ่ะมาดูอ่ะแล้วมันจะเปิดอัตโนมัติได้ยังไงอันนี้คือน้ำเปิดอยู่นะ ต่อไปในเมื่อตอนนี้มันลอยแล้วถูกต้องไหมต่อไปมาดูหัวหน้าเผ่าจะอาบน้ำว่ามันน้ำมันจะเปิดอัตโนมัติไหมมาดู ฮะ มาดู น้ำไหลไหมตะกล้อง น้ำไหลไหมเนี่ยเนี่ยเลยเนี่ยอ่ะเปิดออกเอา ไหลไหม ไหลไหม มันไหลเนื่องจากอะไรเพราะว่าทรายเนี่ยมันหนักทรายเนี่ยมันถ่วง เวลาน้ำเต็มมาปุ๊บมันก็มาอยู่แบบนี้น้ำเนี่ยมันเปิดเองแต่ถ้าหัวหน้าเผ่าเนี่ย ดูดิ เวลาหัวหน้าเผ่าเนี่ยอาบน้ำไปหมดปุ๊บทรายมันก็จะดิ่งลงเห็นไหม ถ้าน้ำหมดถังมันก็จะเปิดอัตโนมัติเห็นไหม เนี่ยก็ดูดิเห็นไหม เนี่ยเมื่อน้ำเริ่มเต็มเนี่ยน้ำมันจะเริ่มหยุดไหลเห็นไหมหยุดไหลยังหยุดไหลยัง ถังมันหยุดไหลยัง
หยุดไหลแล้วค่ะ
หมดปัญหาเรื่องการขี้เกียจเปิดน้ำเห็นไหม สรุปวิธีการที่หัวหน้าเผ่าทำให้ดูนี้หากทุกคนเอาไปทำตามแล้วมันไม่ได้ผลจริงเชิญอมขี้หมา มาบ้วนใส่หน้าหัวหน้าเผ่าได้เลย